สวัสดีครับ ใน อี พี นี้เรามาฟัง เก้า สิ่งที่คนจำนวนมากทำพลาดในชีวิต เมื่อทำไปแล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ตัว แล้วก็จะมานั่งสงสัยว่าทำอะไรผิดพลาดไป หรือว่ามีตรงไหนที่ยังคิดไม่ถึงในชีวิตนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ฟัง อี พี นี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ของคลิปนี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF สามารถที่จะขอไปอ่านได้ฟรีนะครับ ฟังรายละเอียดได้จากช่วงท้ายสุดของคลิปนี้ หรือว่าดูวิธีรับไฟล์ PDF ในคำอธิบายคลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เก้า สิ่งที่คนจำนวนมากทำพลาดในชีวิต ที่คุณจะต้องไม่ทำพลาด เก้า สิ่งนี้มีอะไรบ้างมาฟังกันนะครับ ข้อ หนึ่ง ทำไมความรักของคุณจึงมักจะไม่ได้กลับคืนมา ทั้งๆที่คุณคิดว่าคุณได้ให้ความรักไปมากมาย นั่นเพราะคุณให้ความรักแบบหว่านแหกระจัดกระจายไปทั่วทุกทิศทาง คุณแจกมันได้ง่ายๆให้กับทุกคน ไม่เลือกคนที่ควรรับ กฎของอุปสงค์กับอุปทาน หรือว่ากฎของ demand และ supply ก็คือ เมื่อใดที่มีอุปทานหรือว่ามีความต้องการที่จะขายออก มีไม่จำกัด สิ่งนั้นมันจะมีมูลค่าเป็นศูนย์นะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัว วิธีที่เราจัดสรรความรักและความใส่ใจให้กับคนอื่น จะส่งผลกระทบอย่างมีนัยยะสำคัญต่อคุณค่าของมันนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือว่าไม่ชอบความคิดนี้นะครับ แต่มันคือความจริงของโลกใบนี้ เมื่อเราให้ความสนใจกับใครก็ตาม เหมือนกันหมดทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อจำกัด และไม่เลือกปฏิบัติอะไรเลย มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดา และมักจะถูกประเมินค่าให้ต่ำลงเสมอ เหมือนกับสินค้าที่มีอยู่อย่างมากมายไม่จำกัด และคุณอยากจะขาย คุณจึงไม่กำหนดราคา แล้วแต่คนซื้อจะกำหนดราคาให้กับมัน ในสถานการณ์แบบนี้ คนที่เราอยากให้เขามีความรักกลับคืนมา อาจจะเริ่มมองว่าความรักและความสนใจของเรานั้นมีความสำคัญน้อยลง เป็นเรื่องธรรมดาที่ใครๆก็จะได้จากเรา และไม่มีเสน่ห์ของความหายาก หลักการของความหายากเป็นเรื่องของจิตวิทยาพื้นฐาน สิ่งที่หายากมักจะถูกมองว่ามีค่าและก็เป็นสิ่งที่ต้องการมากกว่า ด้วยการที่เราแยกแยะให้มากขึ้นว่าเราจะให้ความสนใจใครและสนใจกับอะไร และทำให้แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของเราเต็มไปด้วยความสนใจและความใส่ใจอย่างแท้จริง แล้วก็ลึกซึ้งเป็นพิเศษกับใครบ้าง เราจะเพิ่มคุณค่าที่คนรู้สึกพิเศษกับความสนใจของเรานะครับ สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้คนที่เรารักเป็นพิเศษ ให้ความสำคัญกับความสนใจและก็ใส่ใจจากเรามากขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราสามารถปลูกฝังความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและก็มีความหมายมากเป็นพิเศษมากขึ้นอีกด้วยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือการทำให้เวลาและความเอาใจใส่ของเรานั้น เป็นของขวัญล้ำค่าที่มีแต่บางคนเท่านั้นที่จะได้มัน ไม่ใช่การให้แบบหว่านแหไปทั่วแบบที่ไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย วิธีการให้ความสนใจแบบเลือกสรรนี้ สามารถที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ และก็ทำให้ความสัมพันธ์ใหม่ๆ เป็นไปด้วยดีมากขึ้นนะครับ ทำให้มั่นใจว่าการลงทุนทางอารมณ์ของเราจะได้รับการรับรู้ เห็นความสำคัญ และมีโอกาสที่จะได้รับการตอบแทนกลับมาเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อสอง เมื่อคุณอยู่ในสถานะหรือว่าบทบาทที่อยู่เหนือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นงานในตำแหน่งหน้าที่ หรือมีอำนาจ หรือว่ามีฐานะทางการเงิน จงรักษาตัวเองให้ยึดมั่นที่จะไม่ลืมตัว มันง่ายมากที่จะลืมรากเหง้า และลืมที่จะคิดว่าคุณมาจากไหน ซึ่งมันมักจะนำไปสู่ความหายนะนะครับ การเดินทางสู่ความสำเร็จมักจะเต็มไปด้วยความท้าทายและก็ความยากลำบาก แต่มันทำให้ทุกอย่างคุ้มค่ามากขึ้นเมื่อเราประสบความสำเร็จ แต่บางครั้งความสำเร็จมันก็อาจจะเป็นดาบสองคมได้ หากมันทำให้เราลืมจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยและการต่อสู้ดิ้นรนที่หล่อหลอมเรามาระหว่างทาง การไม่ลืมรากเหง้าของเราเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาตัวเราให้มีหลักยึดในชีวิต เป็นการระลึกถึงความทุ่มเทที่เราทำมา ความล้มเหลวที่เราเคยเผชิญ และการสนับสนุนที่เราได้รับจากคนบางคนตลอดเส้นทาง การรู้และเข้าใจในเรื่องนี้จะช่วยสร้างและรักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนและความซาบซึ้งกตัญญูซึ่งมันเป็นคุณลักษณะที่ล้ำค่าในการรักษามุมมองที่ดีต่อชีวิตนะครับ หากว่าไม่มีหลักยึดนี้ เราก็เสี่ยงที่จะกลายเป็นคนที่เย่อหยิ่ง สูญเสียการให้คุณค่ากับความเป็นจริงที่สร้างตัวตนเรามา และในที่สุดเราก็จะลืมมัน บ่อยครั้งที่จะเห็นได้ว่าคนที่ลืมที่มาของตัวเองนั้น ในไม่ช้าจะพบว่าตัวเองอยู่บนเส้นทางแห่งความเสื่อมถอย เพราะว่าพวกเขาสูญเสียรากฐานที่มีส่วนช่วยให้พวกเขามีความสำเร็จมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ การไม่ลืมที่มาของตัวเองยังเป็นการรู้และเข้าใจว่าไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นได้เพราะคนคนเดียวเท่านั้น แต่ว่าเป็นความพยายามร่วมกันของคนหลายๆคนไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับ อย่างเช่น ครู หัวหน้า ครอบครัว เพื่อน และบางครั้งแม้แต่ศัตรูของเราก็มีส่วนทำให้เราประสบความสำเร็จอีกด้วย โดยการยอมรับและจดจำเสมอว่าเรามาจากไหน และใครบ้างคือเครือข่ายที่สนับสนุนเรา เราไม่เพียงแต่หลีกเลี่ยงไม่ตกหลุมพรางของความเย่อหยิ่งทะนงตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการวางรากฐานให้ตัวเราเองสำหรับการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และก็ได้ความสำเร็จที่ยั่งยืนอีกด้วยนะครับ ข้อสาม ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคนเราเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ไม่ใช่การสูบบุหรี่หรือว่าโรคอ้วน แต่คือการไม่สร้างหรือว่าไม่มี connection ที่แข็งแกร่งกับคนที่มีมูลค่าสูงคนอื่นๆนะครับ มีคำกล่าวที่คนมีประสบการณ์ชีวิตมามากพอมักจะเห็นด้วยก็คือ know how มีความสำคัญพอๆกับ know who รู้ว่าทำอย่างไรมีความสำคัญพอๆกับรู้จักใคร บางคนถึงกับพูดว่า know how ไม่เท่า know who เสียด้วยซ้ำนะครับ ในขณะที่ผู้คนจัดการกับความซับซ้อนของการมีชีวิตเป็นผู้ใหญ่ หนึ่งในแง่มุมที่ถูกประเมินค่าต่ำมากเกินไป แต่ว่ามันมีความสำคัญอย่างมากต่อการเติบโตและความสำเร็จในชีวิตของพวกเขาก็คือ พลังของเครือข่าย หรือที่เราเรียกกันให้เข้าใจง่ายๆว่า connection นี่ไม่ใช่แค่การเข้าสังคมหรือว่าคบหาเพื่อนฝูงแบบสบายๆเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่สำคัญและก็มีความหมายกับผู้คนอื่นๆที่ใช้ชีวิตไปในทางเดียวกันในเรื่องของความสำเร็จ ค่านิยมทางจริยธรรมและความทะเยอทะยาน Connection ที่ใหญ่และก็แน่นแฟ้นให้มากกว่าโอกาสทางอาชีพ พวกเขาจะมีคำปรึกษา คำแนะนำ และระบบสนับสนุนที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในช่วงเวลาที่ยากและก็ท้าทายนะครับ ข้อผิดพลาดที่คนจำนวนมากทำคือการให้ความสำคัญกับความสำเร็จส่วนตัว และก็เป้าหมายส่วนตัวมากเกินไป ไม่สนใจคนอื่น ดังนั้นพวกเขาจึงละเลยผลประโยชน์มหาศาลที่มาจากการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่มีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีนะครับ การทำงาน การใช้ชีวิตร่วมกัน และก็ภูมิปัญญาที่เราได้จาก connection ที่เข้มแข็งของเรา มักจะผลักดันคนเราให้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดที่ยากที่จะเข้าถึงด้วยตัวคนเดียว การเชื่อมต่อกับคนอื่นอย่างแน่นแฟ้น เราจะได้ประสบการณ์ คำแนะนำ แล้วก็การสนับสนุนร่วมกันมากมาย ที่สามารถนำพาคนเราผ่านอุปสรรคทั้งส่วนตัวและก็ทางอาชีพ ช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดพื้นๆที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ความสัมพันธ์เหล่านี้มักจะสร้างโอกาสในการทำงานร่วมกัน ที่สามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าการทำอะไรให้สำเร็จด้วยตัวคนเดียว โดยพื้นฐานแล้วการสร้างความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่การพัฒนางานอาชีพหรือว่าสถานะทางสังคมเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มคุณค่าให้กับการเดินทางของวัยผู้ใหญ่ ด้วยความสัมพันธ์อันมีค่าที่สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเติบโต ความยืดหยุ่น แล้วก็ความสำเร็จร่วมกัน ข้อ สี่ คุณจะดูมีพลังกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไปโดยอัตโนมัติ เพียงแค่ลดหรือว่างดอาหารขยะ แล้วก็ออกกำลังกาย การยอมรับวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลิกกินอาหารขยะ และออกกำลังกายเป็นประจำ จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของคนคนหนึ่งได้อย่างน่าทึ่งนะครับ วิธีนี้พาคุณก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงแบบทั่วไป ไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักหรือสร้างกล้ามเนื้อที่มองเห็นจากภายนอกเท่านั้น เมื่อคุณตัดอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพออกไป และแทนที่ด้วยอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ร่างกายของคุณก็จะเริ่มทำงานได้ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้มักจะส่งผลให้คุณมีผิวที่กระจ่างใสขึ้น รูปร่างสมส่วนมากขึ้น และมีความมีชีวิตชีวาที่แผ่ออกมาจากภายใน ในแบบที่อธิบายไม่ได้ที่บ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีนะครับ นอกจากนี้ประโยชน์ของการออกกำลังกายยังมีมากกว่าสมรรถภาพทางกายอีกด้วยนะครับ การออกกำลังกายเป็นประจำจะหลั่งสารเอนโดรฟินที่รู้กันว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข ที่ช่วยเพิ่มอารมณ์ที่ดีและก็เพิ่มระดับพลังงาน การเปลี่ยนแปลงภายในนี้มักจะสะท้อนออกมาภายนอก เพราะคนที่รู้สึกดีจากภายในก็มักจะดูดีจากภายนอกเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ผ่านการกินของดีๆ แล้วก็ออกกำลังกาย คือช่วยเพิ่มความมั่นใจ ความมั่นใจเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดโดยธรรมชาติ แล้วก็มีอิทธิพลต่อวิธีที่คนอื่นจะมองคุณนะครับ เมื่อคุณรู้ว่าคุณกำลังดูแลร่างกายของคุณ แล้วก็เกิดผลในเชิงบวก มันจะช่วยเพิ่มความนับถือตัวเองตามธรรมชาติ ความมั่นใจที่ออกมาจากภายในนี้ มักจะเป็นสิ่งที่ทำให้ใครบางคนแตกต่างในแง่ของความรู้สึกน่าดึงดูดใจนะครับ โดยพื้นฐานแล้วการตัดอาหารขยะและออกกำลังกายเป็นประจำ ไม่ใช่แค่ทำให้คุณดูดีขึ้นเท่านั้น แต่มันเกี่ยวกับความรู้สึกดีขึ้น มีสุขภาพและความมั่นใจที่ผู้คนทั่วไปก็จะรู้สึกได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อ ห้า ทุกคนต่างต้องการอย่างมากที่จะมีความสุขและความชื่นบานในชีวิต และเราพยายามวิ่งหนีความไม่สบายใจและความเจ็บปวด การหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดไม่ใช่หนทางสู่ความสุขที่ดีที่สุดเสมอไป การเป็นมนุษย์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แทนที่เราจะวิ่งหนีความเจ็บปวดหรือความยากลำบาก จงเปิดใจรับพวกมันเพื่อค้นพบเป้าหมายของตัวเอง นี่เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการมีความสุขที่ยั่งยืนในชีวิตนะครับ การแสวงหาความสุขและความเบิกบานใจเป็นความพยายามพื้นฐานของคนทุกคน แต่มักจะมีคนเข้าใจผิดนะครับ หลายคนมองว่าความสุขคือการไม่มีความทุกข์ ความเจ็บปวด และความยากลำบาก ถ้าคิดแบบนี้มักจะนำไปสู่การหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่คุณไม่สบายใจอยู่เสมอ แต่ความสุขที่แท้จริงมักจะเกิดจากการกล้าเผชิญหน้าและควบคุมความเจ็บปวดได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่หนีจากความเจ็บปวด ความเจ็บปวดในหลากหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้น ไม่ได้เป็นเพียงด้านที่เป็นอุปสรรคเท่านั้น แต่มันยังทำหน้าที่เป็นตัวเร่งให้เกิดการเติบโต ความยืดหยุ่นปรับตัวได้ และก็ความสุขที่ลึกซึ้งขึ้นในที่สุดนะครับ เมื่อเราเผชิญหน้ากับการต่อสู้ดิ้นรน เราอดทนต่อความยากลำบาก และเราเอาชนะอุปสรรค เราจะสร้างความรู้สึกของตัวเองไปในทางที่ดีมากขึ้น และมีความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นในสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง กระบวนการเปลี่ยนแปลงผ่านความยากลำบาก เป็นสิ่งที่สร้างความสุขที่ยั่งยืน เราจะมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์มากขึ้น ไม่ใช่เพียงการหาแต่ประสบการณ์ที่น่าพอใจเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้การค้นหาจุดมุ่งหมายและความสำคัญในชีวิต ยังเป็นส่วนสำคัญในการเดินทางของชีวิตคนเราด้วยนะครับ ความสุขที่มีรากฐานมาจากชีวิตที่มีเป้าหมาย มักจะยั่งยืนแล้วก็รู้สึกเต็มอิ่มมากขึ้นเมื่อเราทำมันได้สำเร็จ มันมาจากการรู้ว่าการกระทำของตัวเรานั้น สอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายที่ลึกซึ้งในจิตใจของคนเรานะครับ มันมาจากการรู้ว่าการกระทำของตัวเรา สอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายที่ลึกซึ้งในจิตใจของเรา การมีความสุขด้วยวิธีนี้ทำให้เกิดความรู้สึกสมหวัง ที่บรรดาความสุขที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว หรือว่าเกิดขึ้นโดยบังเอิญไม่สามารถให้เราได้ ความท้าทายของชีวิตมักจะช่วยให้เป้าหมายและค่านิยมของเรานั้นชัดเจนยิ่งขึ้น การทำให้การเดินทางไปสู่เป้าหมายและคุณค่าพวกนั้นมีความหมายมากขึ้น การเปิดใจรับความเจ็บปวดและความท้าทายว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในชีวิต ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างนิสัยที่ดีเท่านั้น แต่ว่ามันปูทางไปสู่ชีวิตที่แท้จริง แล้วก็เติมเต็มมากขึ้นนะครับ โดยสรุปแล้วความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีความเจ็บปวด หรือว่าไม่มีความยากลำบาก แต่เป็นผลจากการค้นหาความหมายและเป้าหมายผ่านความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของชีวิตนะครับ ข้อ หก ความไว้วางใจ ความภักดี และความเคารพ คือเสาหลักของความสัมพันธ์ ถ้าคุณทำให้สูญเสียไปหนึ่ง คุณก็จะสูญเสียไปทั้งสาม ความไว้วางใจ ความภักดี และความเคารพ เป็นองค์ประกอบพื้นฐานสามอย่างในการสร้างความสัมพันธ์ใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ด้านการงานอาชีพ หรือว่าทางสังคมนะครับ พวกมันจะเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้ง จนการสูญเสียหรือว่าทำลายสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สามารถที่จะสร้างความร้าวฉานในอีกสองสิ่งได้ มันนำไปสู่การเสื่อมถอยของความสัมพันธ์ทั้งหมด ความไว้วางใจคือรากฐาน มันเป็นความเชื่อในความน่าเชื่อถือ ความจริง ความสามารถ หรือว่าความแข็งแกร่งของใครบางคน เมื่อความไว้วางใจถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นด้วยความไม่ซื่อสัตย์ หรือการตั้งใจที่จะทรยศก็ตาม มันก็ยากที่จะฟื้นคืนกลับมา ความภักดีคือความรู้สึกอันแน่วแน่ต่อบุคคล เหตุผลหรือความเชื่อ มันมักจะขึ้นอยู่กับการมีอยู่ของความไว้วางใจ การขาดความภักดีสามารถที่จะกัดกร่อนความมั่นคงของความสัมพันธ์ได้ เพราะว่ามันทำให้เกิดคำถามถึงความตั้งใจและจริงใจระหว่างความสัมพันธ์ของคน ในทางกลับกัน ความเคารพคือการเห็นคุณค่าของความแตกต่าง ความรู้สึกและความต้องการของแต่ละฝ่าย เป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันที่ทำให้เกิดความมั่นคงทางอารมณ์ภายในความสัมพันธ์ การไม่เคารพสามารถแสดงออกมาได้หลายรูปแบบอย่างเช่น การละเลยไม่ใส่ใจ ความหยาบคาย หรือการล้ำเส้น แต่ละรูปแบบสามารถกัดกร่อนความรู้สึกเคารพในความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ การสูญเสียองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้ มักจะทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ตัวอย่างเช่น การกระทำที่ไม่เคารพ อาจจะทำให้บางคนเกิดคำถามถึงความไว้วางใจที่พวกเขามีในตัวคุณ และความสงสัยนี้อาจจะทำให้ความภักดีลดลงได้ กุญแจสำคัญในการรักษาสิ่งที่ทรงคุณค่าทั้งสามอย่างนี้ อยู่ที่การกระทำและความซื่อสัตย์ที่สม่ำเสมอ ความสัมพันธ์ที่ได้รับการดูแลและปกป้องด้วยความไว้วางใจ ความภักดี และความเคารพ มีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งขึ้น ยืดหยุ่นได้มากขึ้น สร้างความสุขและความพอใจได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ดังนั้นการทำความเข้าใจและรักษาความไว้วางใจ ความภักดี และความเคารพ จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความยืนยาวและแน่นแฟ้นดีงามของความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะครับ ข้อ เจ็ด กฎข้อเดียวของการพูดกับตัวตนภายในของเราคือ หากเราสามารถรักษาการมองโลกในแง่ดีอย่างมั่นคงเอาไว้ได้ เมื่อเผชิญกับทุกสิ่งที่กำลังพังทลายรอบตัวเรา ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แนวคิดของบทสนทนาภายใน ซึ่งเป็นบทสนทนาที่เรามีกับตัวเอง มีบทบาทสำคัญในการตีความและใช้ชีวิตของเรานะครับ มันเป็นเสียงภายในที่สามารถที่จะยกระดับเราให้ขึ้นสูง หรือว่าลากเราลงต่ำได้นะครับ แนวคิดเรื่องการมองโลกในแง่ดีอย่างมั่นคง คือการปลูกฝังทัศนคติเชิงบวกที่ไม่หยุดยั้ง และไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของเราก็ตาม มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการมองโลกในแง่ดีที่จริงจังและต่อเนื่อง ที่สามารถเอาชนะความคิดเชิงลบหรือความสงสัยใดๆได้นะครับ ทัศนคตินี้ไม่ได้หมายถึงการหลงผิดหรือว่าเมินเฉยต่อความจริงอันโหดร้ายของชีวิต แต่เป็นการเลือกอย่างมีสติที่จะมุ่งเน้นไปที่ความหวัง ศักยภาพที่เราทำได้ และผลลัพธ์เชิงบวก แม้ว่าเราจะมีอุปสรรคก็ตามนะครับ เปรียบเหมือนการมองหาเส้นแสงสีเงินที่ริมขอบของก้อนเมฆทุกก้อน ซึ่งเปรียบได้กับความหวังที่มีอยู่จริง ไม่ใช่ภาพลวงตาที่เราจินตนาการขึ้นมาเอง มันเป็นแนวทางในการรับมือกับความยากและก็ท้าทายของชีวิต การมองโลกในแง่ดีประเภทนี้ทำหน้าที่เป็นกันชนเมื่อเราปะทะกับความสิ้นหวัง และช่วยในการรักษาวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่าเราจะไปต่อได้อย่างแน่นอน แม้ว่าสถานการณ์จะดูเป็นลบ ชนิดที่คนทั่วไปมองไม่เห็นทางไปเลยก็ตาม การนำกรอบความคิดแบบนี้มาใช้ต้องอาศัยการฝึกฝนและความเพียรพยายามในระดับหนึ่ง มันเกี่ยวข้องกับการพูดกับตัวเองภายในจิตใจของคุณ ไปสู่การยืนยันตัวเองว่าคุณทำได้ และคิดถึงความเป็นไปได้เชิงบวกอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าสัญชาตญาณของคุณในฐานะคนคนหนึ่ง บางครั้งจะบอกให้คุณยอมจำนนต่อการมองโลกในแง่ร้ายก็ตาม การทำเช่นนี้คุณไม่เพียงเพิ่มความยืดหยุ่นทางจิต แต่คุณยังเปิดตัวเองให้พร้อมรับวิธีแก้ปัญหา และเส้นทางที่คุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน โดยพื้นฐานแล้วการมองโลกในแง่ดีอย่างมั่นคง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมพลังของบทสนทนาภายในจิตใจของคุณ เพื่อเปลี่ยนความยากและท้าทาย ให้กลายเป็นก้าวย่างที่ทำให้สิ่งที่อาจจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในตอนแรก ให้กลายเป็นผลสำเร็จได้นะครับ ข้อ แปด ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขคนอื่น หน้าที่เราคือการยอมรับและรักผู้คนอย่างที่พวกเขาเป็น ความคิดในการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขคนอื่น เป็นความเข้าใจผิดที่พบได้บ่อยมากในความสัมพันธ์ของคนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบคู่รัก ครอบครัว แบบมิตรภาพในสังคม หรือว่าในอาชีพการงาน การพยายามที่จะไปแก้ไขคนอื่น ไม่เพียงแต่สร้างแรงกดดันจากความคาดหวังที่ไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง แต่ยังมักนำไปสู่ความคับข้องใจ ความขัดแย้ง และความผิดหวังสำหรับทั้งสองฝ่ายที่เกี่ยวข้องกัน คนแต่ละคนอยู่บนเส้นทางเฉพาะของตัวเอง มีประสบการณ์และบทเรียนที่แตกต่างกันให้เรียนรู้ การเดินทางของชีวิตคนแต่ละคนไม่สามารถรีบร้อนหรือเปลี่ยนเส้นทางได้ตามความต้องการของคนอื่น แก่นแท้ของความสัมพันธ์ที่มีความหมาย อยู่ที่การยอมรับและรักคนแต่ละคนอย่างที่พวกเขาเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราปรารถนาหรือว่าต้องการจะให้พวกเขาเป็น การยอมรับที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงการยอมรับพฤติกรรมที่เป็นอันตรายหรือว่าทำลายล้าง แต่เป็นการรู้และเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและก็ยั่งยืนในตัวคนแต่ละคนนั้น ต้องมาจากภายใน เป็นการเดินทางส่วนตัวที่มีความลึกซึ้งที่ไม่สามารถบังคับจากภายนอกได้ เมื่อเราพยายามเปลี่ยนใครสักคน สุดท้ายมักจะพบว่าเป็นการขาดการยอมรับหรือการชื่นชมในสิ่งที่พวกเขาเป็น ซึ่งมักจะนำไปสู่ผลเสียต่อความสัมพันธ์ในที่สุดนะครับ นอกจากนี้วิธีคิดนี้ยังสร้างความเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกัน เมื่อเรายอมรับคนอื่นตามที่พวกเขาเป็นอยู่ เราจะสร้างพื้นที่สำหรับการสื่อสารที่เปิดกว้างและซื่อสัตย์ ซึ่งคนแต่ละคนจะรู้สึกว่าตัวเขาเองถูกมองเห็นและก็มีคุณค่า นี่ไม่ได้หมายถึงการทิ้งความหวังในการเติบโต หรือการไม่พยายามปรับปรุงความสัมพันธ์อะไรอีกแล้ว เพียงแต่หมายถึงการเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องส่วนตัวที่คนแต่ละคนจะต้องทำเอง และควรได้รับการส่งเสริมสนับสนุน ไม่ใช่การบังคับให้ทำ ในการฝึกการยอมรับคนอื่น และรักพวกเขาในแบบที่พวกเขาเป็น เราจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อตัวเราเอง และจริงใจมากขึ้นสำหรับคนรอบข้างของเรานะครับ ข้อ เก้า คุณสามารถแก้ปัญหาได้มากมายด้วยการลดความหุนหันพลันแล่นให้น้อยลงและไม่โต้ตอบ ปฏิกิริยาของคุณคือสิ่งที่ทำให้ความคิดเชิงลบยังคงอยู่ ปฏิกิริยาหุนหันพลันแล่นซึ่งมักจะขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ที่เกิดขึ้นชนิดปัจจุบันทันด่วนมากกว่าความคิดที่มีเหตุผล อาจจะทำให้ปัญหาบานปลายแทนที่จะแก้ไขได้ ความหุนหันพลันแล่นนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นการตอบสนองต่ออารมณ์หรือว่าสถานการณ์ภายนอกโดยขาดการคิดอย่างลึกซึ้งถึงผลที่จะตามมาหรือว่าสาเหตุที่แท้จริงของสถานการณ์ ปฏิกิริยาแบบระเบิดออกมาทันทีทันใดสามารถที่จะขยายความคิดแล้วก็อารมณ์เชิงลบทำให้เกิดวงจรแห่งความขัดแย้งและความเข้าใจผิด การหยุดคิดช่วงสั้นๆก่อนที่จะตอบสนองจะทำให้เรามีโอกาสประมวลผลทางอารมณ์พิจารณาบริบทที่กว้างขึ้นแล้วก็จัดการกับสถานการณ์ด้วยมุมมองที่ชัดเจนแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะครับ การหยุดไตร่ตรองนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเก็บกดอารมณ์หรือว่ากล้ำกลืนปฏิกิริยาตอบสนองเอาไว้ แต่ว่าเป็นการให้โอกาสตัวเองได้ตอบโต้อย่างมีวิจารณญาณแทนที่จะโต้ตอบอย่างเร่งรีบหรือว่าขาดสติ ช่วยให้เราแยกแยะระหว่างสิ่งที่เราควบคุมได้และสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ทำให้เกิดผลดีมากขึ้นในการแก้ปัญหาได้การมีสติมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ มันคือการให้ความสำคัญกับปัจจุบันอย่างเต็มที่ รู้และเข้าใจถึงความคิดและความรู้สึกของเราโดยไม่รีบด่วนสรุปหรือว่าตัดสิน ความรู้และเข้าใจนี้สามารถที่จะช่วยให้เราเข้าใจแรงกระตุ้นของตัวเราเองและเลือกคำตอบที่สอดคล้องกับค่านิยมแล้วก็เป้าหมายชีวิตของเรานะครับ นอกจากนี้การฝึกควบคุมตัวเองในการโต้ตอบมันสามารถที่จะปรับปรุงความสัมพันธ์ทุกๆรูปแบบในชีวิตของเราได้อย่างมากนะครับ ช่วยให้เราสามารถสื่อสารได้ดีมากขึ้น ลดความเข้าใจผิดและความขัดแย้งเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้ทำให้ชีวิตมีความสงบสุขและก็ราบรื่นมากขึ้น ทั้งภายในตัวเราเองและในความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่น ด้วยการฝึกฝนศิลปะแห่งการตอบสนองอย่างรอบคอบให้อยู่เหนือปฏิกิริยาหุนหันพลันแล่นเราจะเปิดประตูสู่การเชื่อมจิตใจกับคนอื่นและเราจะมีการแก้ปัญหาที่ได้ผลเป็นบวกมากขึ้นในทุกๆเรื่องนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset แล้วอยากที่จะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่า Ebook ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF Ebook ได้ฟรีนะครับโดยแต่ละท่านสามารถที่จะขอสคริปต์ PDF ได้สูงสุดถึง สาม EP นะครับจะเป็น EP ไหนก็ได้ในช่องนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก EP เลยครับโดย แอดไลน์ at unlimited mindset แล้วก็แจ้งชื่อหรือว่าหมายเลข EP ที่คุณต้องการที่จะขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยครับผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ PDF Ebook ของทุกๆ EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับก็จะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกก็จะเป็นการสมัครสมาชิกช่องนะครับค่าสมาชิกก็จะเป็นเดือนละหนึ่งร้อยบาทก็จะลงไฟล์ PDF ให้ทุกคลิปหลังจากที่ลงวิดีโอแล้วไม่เกินหนึ่งวันนะครับการเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือว่าจะไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณนะครับ ส่วนวิธีที่สอง ถ้าจะให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปีก็ได้นะครับ เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ PDF Ebook ของคลิปทุกคลิป ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีนะครับ อัปเดตไฟล์ PDF Ebook ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่ไม่เกิน หนึ่ง วันเช่นเดียวกันนะครับ สมัครสมาชิกรายปีก็ผ่านทาง Line at Unlimited Mindset นะครับ แอดไลน์เข้าไปแล้วก็แจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ